ศรัทธาประเสริฐกว่าทรัพย์ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันทางช่องไล่สาระกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ทรัพย์นั้นมีคุณและโทษ ขึ้นอยู่ว่าเกิดขึ้นกับใคร ถ้าทรัพย์นั้นเกิดขึ้นกับคนตระหนี่ย่อมมีโทษ โทษจากความหวงกังวล ต้องคอยเฝ้าทรัพย์ ถึงแม้มีทรัพย์มากก็ไม่ให้ จึงไม่เกิดประโยชน์จากการมีทรัพย์ เหมือนบ่อน้ำใสที่เกิดขึ้นในป่าลึก ห่างไกลจากผู้คน น้ำนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ใครๆ รอแต่จะเน่าเสีย หรือเหือดแห้งหมดไป คนตระหนี่เมื่อละจากโลกนี้ไป ก็นำทรัพย์นั้นติดตัวไปไม่ได้ หากตายในขณะที่จิตหวงแหนทรัพย์ ก็จะวนเวียนเฝ้าทรัพย์ไม่ยอมไปเกิด ทรัพย์เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ก็เพื่อความห่วงกังวล นี้เป็นโทษของทรัพย์ที่เกิดขึ้นกับคนตระหนี่ตรงกันข้าม หากทรัพย์นั้นเกิดขึ้นกับผู้มีศรัทธา บุคคลผู้มีศรัทธาย่อมเห็นอานิสงส์ของการให้ทาน เชื่อว่าตายแล้วไม่สูญ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เห็นคุณค่าของบุญว่าเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้มีศรัทธาจึงมองทรัพย์ว่าเป็นเครื่องมือในการสั่งสมบุญบารมี ให้ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า จึงใช้ทรัพย์เลี้ยงตน เลี้ยงหมู่ญาติพี่น้อง และแจกจ่ายทำบุญ ท่านผู้ฟังครับฝนแม้ตกในที่ไกล บนภูเขาสูง ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ อย่างแม่น้ำให้เต็ม แล้วไหลไปสู่มหาสมุทรในที่สุดฉันใด ศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นในบุคคลใดแล้ว บุคคลนั้นรักษาให้มั่นคง หนักแน่นไม่คลอนแคลน ศรัทธาย่อมนำบุคคลนั้นไปสู่หนทางสวรรค์ และพระนิพพานในที่สุดฉันนั้น การทำทานด้วยใจร่าเริงแจ่มใส ในสมัยพุทธกาล ในวันฉลองมหาวิหาร มหาอุบาสิกาวิสาขา เปล่งอุทานด้วยเสียงไพเราะ ภิกษุทั้งหลายได้ยิน คิดว่านางร้องเพลง จึงทูลถามพระบรมศาสดา พระองค์ตรัสว่าธิดาของเราไม่ได้ร้องเพลงแต่เธอดีใจว่าความปรารถนาที่จะถวายมหาทานที่ตั้งใจไว้ถึงที่สุดแล้วจึงเดินเปล่งอุทาน ท่านผู้ฟังครับในการทำบุญแต่ละครั้งให้เราทำกายวาจาใจ ให้ร่าเริงแจ่มใส เพราะการกระทำของเราทุกอย่างจะถูกเก็บบันทึกเป็นภาพไว้ในใจ ซึ่งจะมีอานิสงส์ต่อเนื่องอย่างน้อยสี่ประการคือ ประการแรกเมื่อเราระลึกนึกถึงภาพแห่งการทำบุญคราวใด ใจก็จะเอิบอิ่มเบิกบานกับภาพที่ร่าเริงแจ่มใส ประการที่สองเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ภาพการทำบุญที่ร่าเริงแจ่มใสนั้นจะปรากฏทำให้จิตใจผ่องใส เป็นเหมือนยานพาหนะที่จะนำเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ประการที่สามเมื่อมีเทพบุตรเทพธิดาใหม่เกิดขึ้นบนสวรรค์ เป็นธรรมเนียมที่จะต้องตรวจตราดูทิพยสมบัติของตนว่าเกิดด้วยบุพกรรมใด ที่เคยสั่งสมไว้เมื่อครั้นเป็นมนุษย์ เมื่อตามระลึกถึงภาพความร่าเริงแจ่มใส ในการสั่งสมบุญบารมีใจก็ยังอิ่มเอิบเบิกบานรัศมีก็สว่างไสว ประการที่สี่เป็นธรรมเนียมของพระอรหันต์เมื่อบรรลุธรรมสิ้นอาสวะกิเลสแล้วก็จะระลึกชาติตรวจดูบุพกรรมของตนเองว่าสั่งสมบุญบารมีมาอย่างไร เมื่อเห็นการสั่งสมบุญด้วยความร่าเริงแจ่มใส ก็ยิ่งมีปีติอิ่มเอิบในธรรมทั้งยังเป็นแบบอย่างแก่พุทธบริษัทที่ตามมาในภายหลังให้ถือปฏิบัติตามอีกด้วย อานิสงส์การทำทานสี่ประการ การบำเพ็ญทานกุศล ย่อมมีอานิสงส์อย่างน้อยสี่ประการคือ ประการแรกทานกุศลที่เราได้กระทำอย่างต่อเนื่องย่อมแปรเปลี่ยนจากทรัพย์หยาบเป็นทรัพย์ละเอียด คือบุญติดตามเราไปในภพเบื้องหน้าเป็นหลักประกันว่าชีวิตของเราจะไม่รู้จักคำว่า ยากลำบากบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยโภคสมบัติจะประกอบธุรกิจการงานในทางโลกย่อมสำเร็จได้โดยง่ายครั้นจะนำทรัพย์ที่เกิดขึ้นนี้มาประกอบกิจในธรรมบำเพ็ญทานกุศล ก็ย่อมกระทำได้โดยง่าย ประการที่สอง หมู่ญาติมิตรที่ละโลกไปแล้ว เมื่อได้อนุโมทนาบุญ ก็ย่อมมีส่วนแห่งบุญนี้ไปด้วย ที่ทุกข์มากก็ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็สุขมาก ที่สุขมากแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่สาม บุตรธิดาได้เห็นเป็นแบบอย่างที่ดีงาม มีการเคารพนอบน้อม ต่อพระรัตนตรัย กำจัดความตระหนี่ด้วยการบริจาคทานเป็นต้น เขาเห็นแล้วย่อมคล้อยตาม ประพฤติปฏิบัติตาม การทำทานด้วยจิตผ่องใสสามวาระ ท่านผู้ฟังครับการบำเพ็ญทานกุศล ที่จะทำให้อานิสงส์อันไพบูลย์จะต้องกระทำด้วยจิตที่ผ่องใสทั้งสามวาระ ก่อนให้ก็ดีใจ ขณะให้ก็เลื่อมใส หลังจากให้ไปแล้ว ก็ตามระลึกนึกถึงด้วยความปลื้มใจ ก่อนให้ก็ดีใจ ดีใจเพราะว่าบางคนมีศรัทธาแต่ไม่มีไทยธรรม ก็ให้ไม่ได้ บางคนมีไทยธรรม แต่ไม่มีศรัทธาก็ให้ไม่ได้ บางคนถึงพร้อมด้วยศรัทธาและไทยธรรม แต่ห่างไกลพระพุทธศาสนา ไม่มีเนื้อนาบุญ แม้ให้ก็เหมือนหว่านพืชในนาเลว ย่อมไม่มีผลมาก เป็นบุญลาภอันประเสริฐของเรา ที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธาในไทยธรรม และเนื้อนาบุญ คิดอย่างนี้แล้ว จิตใจก็เบิกบานก่อนให้ทาน ขณะให้ก็เลื่อมใส เลื่อมใสคือไม่ฟุ้งซ่าน ใสคือไม่ขุ่นมัว ขณะที่ให้ก็รักษาใจให้ผ่องใส ไม่ยอมให้มีสิ่งใดมากระทบใจให้ขุ่นมัว หลังจากให้แล้วก็ตามระลึกนึกถึงด้วยความปลื้มใจ ไม่ตระหนี่เสียดายทรัพย์ ดีใจว่าชีวิตที่ผ่านไปไม่สูญเปล่า ผ่านไปพร้อมกับบุญบารมีที่เพิ่มพูนขึ้น สมกับที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เกิดมาเพื่อสร้างบารมี ท่านผู้ฟังครับ ทานกุศลที่กระทำด้วยใจที่ผ่องใส ทั้งสามวาระนี้ ย่อมมีอานิสงส์คือ เมื่อถึงคราวที่ทานกุศลส่งผล ย่อมมีโภคทรัพย์ และความสุขในทุกวัย ทั้งปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ